เมื่อเราได้จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปลูกทุกคน นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน ทุกๆคนนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกสบาย แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเบาๆ สบายๆ ให้ตรึกนึกถึงดวงใสๆ กลมรอบตัวดวงแก้ว อย่างง่ายๆสบายๆ ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ให้นึกง่ายๆเบาๆสบายๆ แล้วก็ผ่อนคลาย นึกง่ายๆเบาๆสบายๆผ่อนคลาย ทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ให้ผ่อนคลาย อย่าไปตั้งใจเกินไปนะจ๊ะ ต้องเบาเบาสบายสบาย ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆคำว่าตรึกหมายถึงนึกอย่าง ง่ายๆเบาๆสบายๆคล้ายกับเรานึกถึง สิ่งที่เราคุ้นเคย คล้ายกับเรานึกถึงภาพดอกบัวดอกกุหลาบ ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว ง่ายๆอย่างนั้นนะจ๊ะ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆให้ใจหยุดในหยุดหยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบาสบายสบาย ต้องจับหลักให้ได้นะจ๊ะว่า ตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นที่ตั้งของใจของเรานั้นมีอยู่ที่เดียว คือศูนย์กลางกายฐานที่7ตำแหน่งตรงนี้จะสำคัญมาก เป็นตำแหน่งที่ถูกต้องและดีงาม เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเดินทางเข้าไปสู่ภายใน เช่นเดียวกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์พระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านเดินทางเข้าไปสู่ภายในเส้นทางของอริยมรรค ทางของพระอริยเจ้า โดยเริ่มต้นจากที่ตรงเนี้ย ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7จะเริ่มเดินทางได้เมื่อใจ หยุดนิ่ง ไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดเรื่องอะไรนะจ๊ะ ความเห็นความจำความคิดความรู้ สี่อย่างรวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆพร้อมกับประคองใจโดยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง เรื่อยไปเลย ทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรหัง จะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ เราจะภาวนาไปเรื่อยๆจนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง คือมันเกิดความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไปอีก อยากหยุดใจนิ่งอย่างเดียว ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาต่อไป ให้ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดในกลางดวงใส ทำให้ชำนาญในทุกอิริยาบถ นั่งนอนยืนเดินหลับตาลืมตา อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน เข้าห้องน้ำ จะขับถ่ายรับทานอาหารหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ ใจต้องอยู่ที่ตรงนี้แหละ นิ่ง นุ่ม เบาสบาย หลับตาพลิ้มพลิ้ม นั่งหน้ายิ้มยิ้ม ใจจะได้สบาย พอถูกส่วน ก็จะเห็นดวงใส เมื่อใจเราตกศูนย์วุบเข้าไปข้างใน มันหล่นจากที่สูง แล้วมีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใส มาพร้อมกับความสุข ที่ไม่มีใดปานเลยสดชื่นเบิกบาน ทำให้เรามีชีวิตชีวา ความบริสุทธิ์ ใจจะรู้สึกว่าเราขึ้นเกลี้ยง แตกต่างจากที่เราเคยเป็น จะรู้จักว่าความบริสุทธิ์มันเป็นอย่างไร มัน เกลี้ยงเกลี้ยง ใจมันล่อนเกลี้ยง ใสๆเย็นเย็น ให้เรานิ่งต่อไปเรื่อยๆแล้วโดยธรรมชาติมันก็นิ่งของมันเองอยู่แล้ว เมื่อดวงใสเกิดขึ้นใจจะหยุดกึกลงไปตรงกลางดวงใสๆ ซึ่งเป็นช่องทางภายใน ที่เล็กเท่ากับปลายเข็ม แคบแต่ลึก ลึกซึ้งเข้าไปข้างใน ยาวเข้าไปข้างในเป็นแนวดิ่ง แต่ว่า เมื่อหยุดสนิทแล้วช่องทางนี้จะขยาย กว้าง แล้วก็จะเกิดการเคลื่อนตัว เดินทางเข้าไปสู่ภายใน เส้นทางของพระอริยเจ้า เป็นเส้นทางสายกลางภายใน ที่เป็นทาง แห่งความบริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย ที่ท่านเรียกว่าวิสุทธิมรรค เป็นทางเดินของพระอริยเจ้า ที่เรียกว่าอริยมรรค เป็นทางหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ที่เรียกว่าวิมุตติมรรค อันเดียวกัน ทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาก็จะเห็นตรงกลาง ไม่มีข้างซ้ายขวาหน้าหลัง จะอยู่ตรงกลางในแนวดิ่ง ซึ่งพอหยุดนิ่งถูกส่วนก็จะเคลื่อนการเดินทางเข้าไปสู่ภายในก็จะเริ่มต้น ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุด ไม่ยั้งเลย ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ยิ่งดิ่งยิ่งเร็ว แรง ยิ่งเร็วแรงก็ยิ่งชัดเจนเพิ่มขึ้น ซึ่งแตกต่างจากทางโลกมนุษย์ ยิ่งเหยียบ รถก็ยิ่งพุ่ง เหยียบคันเร่ง รถพุ่งแต่รถยิ่งวิ่งเร็วก็ยิ่งเห็นของข้างทางไม่ค่อยชัด แต่ภายในกลับตาลปัตรกัน ข้างนอกเหยียบข้างในหยุด ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้ง ยิ่งเร็วแรงยิ่งชัด ยิ่งใสยิ่งสว่าง ยิ่งเข้ากลางคล่องว่องไวใจก็ยิ่งมีพลัง พลังใจที่จะทำความดีความบริสุทธิ์ สิ่งที่เป็นมลทินของใจจะถูกขจัด ขจัดจนสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษแล้วแวบหายไปเลย มีแต่ความใส ความสว่างของใจ ความสงบความใสความสว่างความสุข ความบริสุทธิ์ ทั้งชัดทั้งใสทั้งสว่าง สว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ ที่สว่างมากๆ ตั้งแต่ เหมือนดวงเดียวตอนเที่ยงวัน แล้วก็ทั้งเพิ่มความสว่าง มากกว่านั้นไปเรื่อยๆก็ยิ่งแจ่มแจ้ง เห็นกายในกายชัดเจน เห็นกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์พรหมรูปพรหม กายธรรมโคตภูโสดาสกิทาคานาคารหัต กายธรรมในกายธรรม ผุดผ่านในกลางที่โล่งกว้าง ขยาย ตกขอบไปเลยเนี่ยขยายกว้าง แล้วก็จะมีจุดเล็กๆกลางกายท่านตำแหน่งเดียวกันเลย ตรงฐานที่7จะใสมากบริสุทธิ์มาก ใจจะไม่ไปไหนจะติดตรงกลางจุดสว่างกลางองค์พระ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุด ยัง เข้ากลางไปเลย เดี๋ยวองค์พระก็ผุดผ่านเพิ่มมาอีก ยิ่ง ผุดผ่านมาเท่าไหร่ ความบริสุทธิ์ก็ยิ่งเกิดขึ้น มากมายทีเดียว ใจเราจะยิ่งใสยิ่งสะอาด ยิ่งมีความสุขปีติสุขจะหล่อเลี้ยงใจ สุข ที่ไม่ต้องอาศัยวัตถุภายนอก ก็เรียกว่านิรามิสุข สุขที่หลุดพ้นจากการผูกพันจากสิ่งภายนอก จากคนสัตว์สิ่งของซึ่งกว้างขวางและไม่มีขอบเขต กว้างขวางกว่า เมื่อ เทียบกับความสุขที่อาศัยวัตถุอิงวัตถุมันจะแคบ มีขอบเขตจำกัด แล้วก็มันช่วงสั้นๆไม่ว่าจะได้จากคนจากสัตว์จากสิ่งของ จากลาภยศสรรเสริญอำนาจวาสนาปกป้องบริวาร ใครจะชื่นชมยกย่องกันแต่ก็ มันเหมือน อย่างแคบๆนิดหน่อยประเดี๋ยวประดาว ช่วงสั้นๆแต่นี่มันยาว มันกว้าง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นอิสระทีเดียว สุขที่เทวดา ที่มีสุข ในเทวโลก ยังปรารถนาอยากจะได้ สุขขั้นสวรรค์ลำพึง พรหม สุขอยู่ในฌาน ซึ่งมีสุขมากกว่าในเทวโลกในทิพย์ ยังปรารถนาอยากจะได้สุข ที่เกิดขึ้นในกลางองค์พระ ธรรมกายที่ผุดผ่านซ้อนมา เยอะแยะในกลาง อรูปภพสุขกว่ารูปภพ สุขในอรูปสมาบัติ ยังสุขไม่เท่าและปรารถนาจะได้สุขอย่างนี้ หยุดนิ่งอยู่ในกลางองค์พระ ที่พูดผ่านซ้อนซ้อนซ้อน ที่ใส มาก สว่างมาก สว่างมากๆเลย กายท่านจะนั่งอยู่บนแผ่นชาน ใสๆในอริยบทเดียว อริยบทนั่งไม่ยืนไม่เดินไม่นอน เพราะไม่ต้องทำกิจแบบมนุษย์ มนุษย์ยังต้อง ยืนต้อง เดินต้องนอนต้องนั่งเปลี่ยนอริยบทเพราะมันเมื่อย เดี๋ยวต้องหิวกระหายขับถ่าย ต้อง ทำมาหากินทำมาค้าขายวุ่นวาย ไม่เคยเจอความสุขเลย แต่สุข ของพระภายใน จะอยู่ในอริยบทเดียว นิ่ง ไม่ยืนไม่เดินไม่นอน เพราะไม่ปวดไม่เมื่อย มีแต่สุข ตลอดเวลา เป็นสุขที่มาติดท่านเอง แล้วก็เป็นแหล่งกำเนิดแห่งความสุขด้วย หรือเป็นโรงงานผลิต ความสุข กระแส แห่งความสุขความบริสุทธิ์ เกิดขึ้นในกลางกายของท่าน ซึ่งเป็นจุดเล็กๆใสๆ และเป็นแหล่งรวมองค์ความรู้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ภพภูมิอะไรต่างๆเหล่านั้น อยู่กลางจุดเล็กๆใสๆกลางองค์พระกลางกายท่าน ความลับของชีวิตของเรา สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายจะถูกเปิดเผย เมื่อใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ นิ่งนุ่มเบาสบาย กลางองค์พระใสๆที่โตใหญ่หนักยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ สุขอย่างนี้แหละ ที่ ท่านผู้รู้สรรเสริญพระอริยเจ้าสรรเสริญ ว่าเป็นสุขอย่างยิ่ง เป็นที่ปรารถนา ของผู้มีบุญมีบารมีบัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน และทุกยุคทุกสมัยทีเดียว สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี แปลว่ามันจะมีอยู่ที่เดียวที่ใจหยุดนิ่งนี่แหละ ถ้าใจไม่หยุดนิ่งก็ไม่เจอความสุข ตรงนี้แหละจ้า ตลอดชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายหลังจากบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในการหยุดนิ่ง โดยพระองค์เองแล้วก็ทรงสอนเกี่ยวกับเรื่อง ใจให้หยุดนิ่ง ไม่ว่าท่านจะเริ่มต้นด้วยอะไรจะเป็นฆราวาสธรรมก็ตาม หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่หัวข้อธรรมอันใดก็ตามใน 84,000 พระธรรมขันธ์ แต่ลงท้ายที่หยุดนี่แหละนิ่ง เพื่อให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงชีวิต แล้วก็ คลายความผูกพัน เข้าใจแล้วก็ เกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตที่มัน ไม่มีสาระแก่นสาร ก็จะคลาย ใจก็หลุด แล้วก็มาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงเนี้ย หยุดนี่แหละจึงเป็นตัวสำเร็จที่จะให้บรรลุธรรม บรรลุในสิ่งที่เราปรารถนา เพราะสุดยอดแห่งความปรารถนาของสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะมนุษย์ คือความสุข สุขกามานิภูตานิ สัตว์ทั้งหลายปรารถนาความสุข ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่ อยากจะประกอบอาชีพ ได้ทรัพย์มาก็ มีความสุขสมหวังตามที่เข้าใจตามรสนิยมของตัว ประสบความสำเร็จอะไรนิดๆหน่อยๆก็รู้สึกสุข ต้องการความสุข สมหวัง แต่สุขนั้นเทียบไม่ได้เลยกับใจหยุดนิ่ง สงบ นิ่งในกลางกายของเรา ผ่านดวงผ่านกายไปถึงกลางองค์พระใสๆเพศสมณะจะเป็นเพศที่เหมาะสมอย่างยิ่งเพราะปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการของชีวิต ส่วนคฤหัสถ์นั้น ทำได้ยากกว่าเพราะว่า มีเครื่องพันธนาการของชีวิต จึงเป็นทางคับแคบ แต่ที่เป็นทางอิสระกว้างขวาง แล้วเราก็หยุดนิ่งไปเรื่อยๆนะลูกนะ ให้องค์พระผุดผ่านเหมือนเราเป็นท่อน้ำ ให้กระแสธารในองค์พระผ่านกลางกายของเรา แล้วก็กลั่นธาตุธรรมเห็นจำกิโลของเรา กายวาจาใจของเราให้ใส สะอาด บริสุทธิ์ พอใจเราใสบริสุทธิ์แล้วเราก็น้อมเอา เทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยและก็ ไตร มหาสมบัติจักรพรรดิไว้กลางกาย กลางองค์พระ ใสๆ ทุกสิ่งก็จะใสตามความใสขององค์พระ เหมือนกลางองค์พระเป็นเบ้าหลอมให้ เกิดความบริสุทธิ์ความใส สว่าง อะไรตกลงไปในกลางกายท่าน จะใส สว่างตามท่านไปด้วย จะใสในใสใสในใสใส สว่าง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเลยจ้ะ